ศาลตายายคือใคร และสามารถถวายอะไรให้ท่านได้บ้าง นี่เป็นคำถามที่พี่น้องหลาย ๆ ท่านถามอ้อมมานะคะ ไม่ว่าจะคนใกล้ตัวหรือแม้แต่กระทั่งในคอมเมนต์นะคะ หลังจากที่อ้อมพาพี่น้องไปขอโชคขอลาภศาลตายายที่อุทยานพระพิฆเนศร้างบางละมุงจังหวัดชลบุรี และก็ได้โชคได้ลาภนะคะศาลตากับยายก็คือนะคะ เป็นเจ้าที่ค่ะ เป็นตัวแทนเจ้าที่เจ้าทางณที่ที่แห่งนั้นนะคะ เขาก็จะสร้างศาลขึ้นมา แล้วก็จะนำรูปปั้นตากับยายขึ้นมา ให้เป็นตัวแทนเจ้าที่แห่งนี้นะคะ และของไหว้ที่เราสามารถถวายให้ตากับยายได้นะคะ ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวานเนื้อสัตว์หรือขนมหวานเหล้ายาปลาปิ้งได้หมดทุกอย่างนะคะ เพราะว่าศาลตายายคือเจ้าที่เจ้าทางค่ะ ท่านไม่ใช่เหล่าทวยเทพ ไม่ใช่เทพเทวานะคะ สามารถถวายเนื้อสัตว์ได้ตามปกติเลยค่ะ และอย่างศาลตายายที่อุทยานพระพิฆเนศร้างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีคุณพี่ที่ท่านขายดอกไม้นะคะ อยู่หน้าศาลนี้แกก็จะถวายเป็นข้าวหน้าไก่ให้ทุกวันนะคะ ข้าวหน้าไก่แล้วก็จะมีน้ำแดงแล้วก็น้ำเปล่าให้กับตายายทุกวันแล้วพี่แกก็ถูกรางวัลใหญ่นะคะ แกได้ 50,000 ไปเมื่อล่าสุดนั่นเองนะคะ อ้อมก็มีคลิปนะคะ อ้อมลงคลิปให้ดูแต่อยู่ในช่องของอ้อมศรีมณีเด้งนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ และที่แห่งนี้อีกไม่กี่วันถ้าเกิดอ้อมมีโชคมีลาภกับตายายอีก อ้อมก็จะนำอาหารคาวหวานไปถวายให้ตากับยายเหมือนกันค่ะ เพราะล่าสุดนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ตากับยายก็ได้ให้โชคให้ลาภนะคะ ให้ข้าวลาวไป1ถาดนะคะ พี่น้องก็ได้มีโชคมีลาภกันด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอวันที่ 16 กันยานี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ พี่น้องหมานหมานหมานเฮงเฮงเฮงจ้า